ใครพูดจริง ใครโกหก
เย
เย้
้
มา คือเจ๊อะรักเก๋า ใครว่าเป็นเรื่องจริง ยกมือขึ้น ใครว่าเป็นเรื่องโกหก ยกมือขึ้น หนูได้เรื่องโกหก
เก๋าพูดจริงหรือว่าเก๋าโกหก
คือเก่าอะครับ เคยหนีเมียครับ ไปเที่ยวอาบอบนวด โดยที่บอกเมียไปว่าไปกินกาแฟร้านพี่ต่อ ใครว่าเป็นเรื่องโกหกยกมือขึ้น ใครว่าเป็นเรื่องจริงยกมือขึ้น ขอเชิญกงกงมานั่งครับ
โกโก้
และมันคือเรื่องโกหกครับ เพราะผมไม่ใช่เป็นพี่ดอนครับ พี่ดอนพูดจริงหรือพี่ดอนโกหก
พี่ดอนชอบหนีแม่ไปเที่ยว ใครคิดว่าเรื่องจริง ยกมือขึ้น ใครว่าเรื่องโกหก ยกมือขึ้น ครับ เอาแป้งมาเลย
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอีกแล้ว
ป้าพูดจริงหรือป้าโกหก
ป้าพูดจริงหรือว่าป้าโกหก
เอาผ้ามาให้พี่เฉินซักผ้า แล้วพี่เฉินก็บอกว่าพี่เฉินเจอเงินเจ๊ตับอยู่ ห้าพัน บาท อยู่ในเครื่องซักผ้าป้าก็เลยเก็บไว้กับตัวเอง ใครว่าโกหกยกมือขึ้น ใครว่าพูดจริงยกมือขึ้น พูดจริงครับ
ป้า
โอ้ย
เชิญครับ
ทำไมอ่ะ จริงปะเนี่ย
เชิญครับ
ป้าทำไมทำแบบนี้นานยังเนี่ย
เชิญครับ
ป้าทำไมทำแบบนี้เท่าไหร่นะ
เชิญ ห้าพันบาท
ป้า เฮียถ้าไม่เล่นคอนเทนต์นี้กูจะรู้ไหมอะ ป้าคุยก่อน ไอ้เฮียไม่ได้แล้ว